กะเจ้าอันมากินน้ำในงานในหยังหั้นเด้
โอ้
โดย
โอ้ๆใหญ่เนาะ
นี่เด้มีอันโดยสิซื้อเอาเด้
อืม ลองเบิ่งให้มันออกสิงามส่ำใดผู้
เออโต ปลูกผักหั้นเด้
หลาย หลายอย่างพอสมควร
โดย
อันนั้นมันคืออิหยังเกาะน่ะ อ่ะลุ้นกันลุ้นกันข้างในมันคืออิหยังน้อ
มีหยังข้างในนี่มีหยัง
<laughs>
ฮะ
มีถุงพลาสติกอีก
คืออ่อนๆเนาะโอ้ยขายออกมาถึกระเบิดระวังโลด <laughs> ถึกระเบิด
<laughs>
โอ้ยพักหยอก
อิหยังน้อ ก็สวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสู่ผู้สู่คนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อสาวนวลมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางสาวนวลก็มาที่บ้านดงหมากแงวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มาคนเดียวมื้อนี้เนาะก็บ่สำบายบัดสำบายไอพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นหวัดเป็นไอเนาะช่วงนี้ก็เจ็บคอและก็เป็นหวัดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ก็เสียงสิสิแหบๆแหน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยอามื้อนี้ก็ทางสนวลก็เอาเครื่องมาให้เพิ่นทางครอบครัวเอื้อยแหวนเพิ่นคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็หลายสิ่งหลายอย่างพอสมควรพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เฮาก็เอารถน้อยมาเนาะก็เสี่ยงสาวนวลก็ได้รถก็บ่สมบูรณ์พ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิออกควันๆแหน่เนาะอ่าอาจสิเป็นอ่าสูบแหวนลมคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สิบ่แรงปานใดเนาะก็ค่อยๆมาพ่อแม่พี่น้องเนาะ กั้นใจอยู่สาวนวลก็ได้โดยมื้อวันก่อนเราก็สาวนวลก็เดินทางไปที่สะหวันนะเขตเนาะกลับมาก็โอ้ยหมู่คู่กายปุดปัดปุดปัดก็เลยบ่บังเอิญที่บ่ได้ทักได้ทายทางเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือว่าเห็นรถไปอยู่หมู่ก็อาจสิคิดว่ารถสาวนวลไปสม่ำเสมอเนาะก็คือว่ามันเร่งบ่ขึ้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยปุดๆไปๆเนาะก็เลยแวะเข้าร้านน้อยริมทางเพิ่นก็เช็กบ่ได้เบิ่งบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บืนต่อเนาะก็ค่ำพอสมควรพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยอะจั่งใดมื้อนี้ก็บืนมาทางบ้านเอื้อยแหวนเพิ่นคือเก่าพ่อแม่พี่น้องจั่งใดก็ทางสนวลก็สิเข้าไปหาทางเพิ่นก่อนแล้วก็สิมอบสิ่งมอบของให้ทางเพิ่นเนาะก็บ่ฮู้ว่าสิได้เดินทางต่อบ่หรือว่าแนวใดเนาะพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็ยังบ่ฮู้เนาะจั่งใดก็อย่าลืมเข้ามาติดตามแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจทางสาวนวลนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยอืมสบายดี
ไปดี
อืมบ่ได้ไปทางใดบ่มื้อนี้
เพิ่นหยุดเวียกเพิ่นหมู่คาเฮ็ดเถียง
โอ้ เถียงนาบ่
เถียงนาหมู่คาเพิ่น
โอ
ครับอันนั้น
้โอ้โอ้โอ้อ้าว <laughs> หมวกน้อยเพิ่นเนาะพอดีเลยอันนี้
โดย
เอ้าเอ้าเอ้าเป็นหยังคือไห้บัดนี้ อยากนอนบ่แนวใด
นอนตื่นเลยนอนตื่นกินนี่หั่นเลย
อ้าขี้ร้ายก็โตคักเนาะ โอ้
หากิน
<laughs> อยากกิน
บ่อายเพิ่นบ่
เอออยากกินนมบ่
หาอายเพิ่นเด้
เอ้าเอาลูกกินนมก่อนก็ได้
อ่า อ่า ฮะเลย
เออเนาะ มื้อนี้ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างพอสมควรมื้อนี้นะ แต่ก็ทางเจ้าก็อยากคิดอยากเฮ็ดถ่านเฮ็ดหยังอยู่บ่
ถ่าน
หึ
ยากอยู่นะบ่มีไม้
อืม เอ้า สมมุติว่ามีเครื่องจักรแล้วเจ้าสิไปหาขอซื้อหรือว่าตัดทางอื่นได้บ่
ก็พอได้อยู่
อืม สมมุติว่าเฮ็ดได้เฮ็ดอยู่ไส
เฮ็ดในดินนี่แหละในบ้านนี่แหละเฮ็ดกัน
เฮ็ดในบ้านก็ได้บ่
โดย
อืม อย่าว่าออกไปเฮ็ดอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา
ไร่ทุ่งนาบ่มีนา
อืม
คักแรกคันสิ
ก็เฮ็ดก็เฮ็ดเป็นอยู่บ่ แบบมีจักรสะตอกสติงก็เฮ็ดได้อยู่บ่
บ่ได้ก็ให้เพิ่นมาช่วยแหล้วผู้เป็นน่ะนะเพิ่น
โอ้
บอก
จำเป็นแล้ว
สอน
โดยโดย
เบิ่งให้เบิ่งนำเขาแหละ
โอ้ โอ้ ที่เพิ่นมาตัดมาหยังมื้อนั้นเด้ซะ
เออเพิ่นน่ะ
เออจักเพิ่นจักครู
โอ้
จักครูมื้อนั้นน่ะ
โอ้ โอ้นี่เด้ ตู้เย็นเรือนพ่อตู้มีอยู่บ่
สบายดีเพิ่น บ่มีใด
อืม บ่มี
บ่โดยบ่มีตู้เย็น
อ่า ให้อันสองแพ็คดีโลสองแพ็คนี่คือว่าอยากให้อันกล่องมันน่ะ เพื่อ เพื่อว่าเราสิเอาไปปลูกไปหยังได้หั้นนะ
โดยโดย
อันดีโลก็แช่ไว้ให้ลูกกิน แล้วก็กล่องมันก็เก็บไว้มีประโยชน์
โดย โดย
แล้วก็กบเนาะ
โดย
พ่อพี่น้องเอ้ยทางผู้ใหญ่เพิ่นนั่นล่ะเนาะแนะนำเข้ามา ทางเราก็ได้แต่แนะนำต่อแล้วก็ได้มาเป็นสะพานบุญให้ทางเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย แล้วก็มีสากเนาะ แล้วก็มีปึ้มคณิตศาสตร์ของลูกเจ้าหั้นแหละเนาะ
โดย
แล้วก็มีผ้าสองผืนพ่อพี่น้อง และกระสอบซาวสอบซาวอันเนาะ
โดย
อ่า แล้วก็น้ำแพ็คหนึ่ง และอันนั้นคือผักตบนี่แหละ ตบแต่บ่รู้ว่ามันเป็นพันธุ์หยัง
โดยเอามาปล่อยใส่กันกับกบบ่หรือว่า
อาจจะเป็นพันธุ์ใหญ่ แม่นแม่นให้กบให้หยังซนหั้นล่ะเนาะ
โดย โดย
อันนี้คือน้ำแพ็คหนึ่งนี่คือว่าให้กิน กินลืมแล้วก็กวดมันเก็บไว้
โดย
แล้วก็ไว้แบบ อ่า เจ้าเฮ็ด อ่าคือข้อยสอนบักครั้งก่อนหั้นเนาะ
เป็นอิหยังล่ะแซ่ โดยโดย
แล้วก็เก็บใส่กวดนี้ได้หั้นนะ
โดย
อืม คือเก่าหั้นล่ะ
โดย
เผื่อว่าอยากเราอยากได้กวดมันมามีประโยชน์แหน่
โดย
อ่า ไปกินบ่เจ้า กินบ่
โดย โดย
เอาเฮ็ดหยังอะน่ะ
อมข้าว
โอ้ อมข้าว
อมข้าวจนแขวบ่มีแหละ
อืม
อืม
แข้วเหี้ยนแล้วอมข้าวนี่ บ่
คันเฮ็ดก็สิลองเฮ็ดกับหมู่หั้นแหละเฮ็ดถ่านก็
อืม
จั่งสิเป็นเนาะคันบ่เคยบ่เคยมีคือหมู่บ่เคยมีคือหมู่
ถ่านก็ถ้าว่าเฮ็ดได้แล้วก็มีอาชีพเลี้ยงครอบครัวได้
โดย โดย
หรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือเพิ่นเอามาให้คือสมมุตินี่ เจ้าก็ต้องแบบเฮ็ดสูตรก็อาจสิได้
โดย โดย
ว่าเรามีเครื่องไม้เครื่องมือแล้วเดะ
โดย
อ่า กระสอบหนึ่งก็แพงอยู่ใด
แพงแล้วนะ เดี๋ยวนี้ชอบซาวห้าเขายังบ่หลุดแลอันพวกอันขายในกลางบ้านนะแต่เก่านะขายในกลางบ้านนะชอบซาวลงร้านแล้วต่างหาก
แม่น อืม แม่นสิบสอบก็ตกอยู่สองแสนห้าแหล้วเนาะ
เดี๋ยวนี้ โดย แพงแล้วเดี๋ยวนี้นะ
อืมก็เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยคือว่าหั้นแหละ
โดย พยายามเฮ็ดเองแหล้วเนาะเป็นเฮ็ดแนวใดมันสิเป็น
อืม แต่ค่าติงก็ราคาก็ประมาณสี่ห้าพันปลายพู้นใดมันเป็นรถน้อยมันก็เอามาลำบากแหน่
โอ้แพงแหล้ว โดย มันก็หนักแหละแม่นความ
แม่น มันก็สิมาหลายรอบหั้นน่ะ
โดย อืม
ก็ได้อยู่เทื่อนิดเทื่อน้อยหั้นล่ะ
โดย แนวเบาหั้นแหล้วเนาะ แนวหนักเราผัด่ครึงบ่ได้บ่ติแหละ
แม นแม่น แม่นแม่น เอามา เจ้ามาเอาเบิ่งอันกล่องโฟมดู โดย โดย ก็มัดอย่างดีหั้นแหละ เพราะว่าเราก็ย้านเดะ
แก๊สหยังแก๊สระเบิดบ่จัก
<laughs> อา เสี่ยงดูบ่รู้ว่าแก๊สหยังเนาะ เราก็บ่รู้ ก็บ่ได้แกะเบิ่งเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้แกะได้หยังเนาะ สามารถไป
สิให้เพิ่นเฮ็ดกับลูกมื้อใดลูกพักโรงเรียนสิให้เพิ่นเฮ็ดกับลูกหั้นแหละ
โอ้โดย
กับเมียแหน่สิช่วย
อืม
หนักบ่เฮ้ย
ปะสะให้ทางเจ้าเลาะเบิ่งในกระเสาะกระซังเป็นแนวใด เลี้ยงหยังแหน่
โดย
เอาลูกไปนอนก่อนก็ได้ โดย อะให้ทางเอื้อยแบนเพิ่นเลาะเบิ่งพ่อแม่พี่น้องว่าเพิ่นปลูกหยังแหน่เนาะ
หาเพิ่น
เป็นแนวใดแหน่
เด้ไผมาเห็นก็ว่าเต็มแล้วแหน่แต่ว่าใหญ่แล้วว่ะ
โอ้ เริ่มอืดแล้วเดะนี่ จักหน่อยบ่มีบ่อนไว้เดะนี่เนาะ
โดย
อืม
ยังสิคันเพิ่นใหญ่ขึ้นอีกยังสิขยายพื้นที่ไปอีกได้นี่นะ
แม่น เขียวคักอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
เพราะว่าน้ำขี้งัวเจ้านี่สิเข้มข้นเดะนี่
โดย
เจ้าเอาน้ำเพิ่มขึ้นอีกเด้อ
นั่นแหละมันจัง โดยมันจังอยากตายเนาะ
เพราะว่ามันลงแล้วแม่น แต่ขี้ดินก็ใส่นาอยู่เนาะ คือว่าหั้นแหละอืม
โดยหนาขี้ดินน่ะ หนาอยู่แล้วเพราะว่าเพื่อคิดใช้ว่าจักว่าเพิ่นสิเอามาให้แนวปลูกบ่หรือว่าแนวหยังรถให้ผัวใช้หลายๆให้ว่ะ
อืม อืม
คิดใช้จั่งซั้นแหละ
<chuckles>
<laughs> ตัวนี้เด้เขาสิถามว่าเลี้ยงหยังบ่ทันได้เลี้ยงหยังว่าสิเอาตัวนี้มาขยายใส่ตัวนี้ว่ะ
อัน แม่นเอา เอาแหนมาขยายใส่ตัวนี้เด้อ
โดย โดย
ก็เริ่มเต็มแล้วเดะนี่ จักหน่อยเจ้าก็ตักมาใส่ตัวนี้เพราะว่าตัวนี้ก็ยังเข้มข้นอยู่
โดย โดย
อืม
ตัวนี้ค่ะ
อันนี้ผักตบน้อยบ้านเราเนาะ
โดย
อันนั้นผักตบใหญ่
โดย เด้ตัวใหญ่ของเพิ่นเด้นี่
อืม
อยู่นี่นี่
เพราะว่าเราเลี้ยงกบนี่ต้องเลี้ยงกะชังบกอยู่แล้วแม่นบ่
โดย โดย
มันต้องบ่มีน้ำเดะเนาะ
น้ำก็มีแล้วว่า
น้อยน้อยบ่
โดยน้ำก็สิประมาณส่ำนี้แหละ ปลาก็
โอ้ปลาหยังอะน่ะ
ปลาเนาะ ปลาดุกนั่นเด้
โอ้ ปลาดุก
อันนี้ลอยอยู่หลายโตอยู่ได้ เพิ่นเข้าชนเด้
อืมเอาหยังได้ให้มันกินนี่
บัว บ่ได้เอาหยังให้เลย ปล่อยธรรมชาติ้นี่บัวก็ปล่อยธรรมชาติเลยเด้นี่
โอ บัวขึ้นอยู่บ่ โอ้ มันก็แตกใบ
<laughs> โดย
ต้องต้องเอาขี้ดินใส่ได
ลูก
บ่ได้เอาขี้ดินใส่บ่ตัวนี้
บ่บ่ได้ใส่นี่นะ
อืม ต้องเอาใส่
โดย
โอ้ ผักเกษตรเริ่มขึ้นแล้วเนาะ
เด้ผักเกษตรตัวนะ โดย
อืม
ขึ้นงามกว่าแต่ละมื้อแล้วเด้นี่นะแต่เก่าโอ้ยแบบคือว่าแล้วว่ามันมักน้ำอยู่แล้วบ่สิบ่ตายบ่หรือบ่ตาย
อืม เราต้องเอาขี้ดินใส่นำเอื้อยแบน
โดย
อืม อันนั้นปลูกหยังซั้นน่ะ
อันปลูกผักบงแล้วก็ผักชีเพิ่นอันนี้
โอ้
กำลังแตก
อืม กำลังปลูกกำลังแตก
โดย
เด้ ก็เฮ็ดร้านแบบนี้แหละ
โดย
เดี๋ยวก็ได้กินแหละ ปลูกหยังผักกาด
ผักอันซีเด้ผักซีตัวนั้น้น่ะผักบง
โอ เฮ็ดแบบไรน้อผักบุ้งบาดนี้
<laughs> จักสิเป็นตามสูตรอยู่บ่มาเบิ่งมึงดูนี่
เบิ่งสูตรเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย ถูกสูตรอยู่บ่น้อ
โดยสิเป็นตามสูตรเพิ่นว่าอยู่บ่แล <laughs> สิได้อยู่บ่หรือผิดพลาด
อืม
<laughs>
โอ้ มันแตกต้องเอาอัน
น่ะ
อันนั้นใส่เด้แวน
เอาหยังใส่
อืม เอาอันขี้อันนี้เด้ ขี้มะพร้าวโปกโปกหน้าเด้
เอาขีบ เออแม่นซั้นบ่
แม่นโปกแล้วบ่ล่ะ
เออ ยังแหล้วเนาะนี่มันแตก
น้ำบกแด้ติเอื้อย จุ่มอยู่บ่ ฮอดอยู่บ่
บ่ได้จุ่มปานใดแล้วเนาะนี่
อ๋อ
ย้านอันบ่คันสิใส่หลายเพิ่นย้านน้ำบ่จุ่มย้านน้ำจุ่มเพิ่นว่า
โอ้ถูกแล้วเด้นี่ ถูกสูตรแล้ว
โดย
อันนี้คือกล่องหยังคือใหญ่ซั้นน่ะนี่
กล้องอันนี้กล้องอันโตกะเจ้าอันมากินน้ำในงานในหยังหั้นเด้
โอ้
โดย
โอ้ โอ้ใหญ่เนาะ
นี่เด้นี่อันโดยสิซื้อเอาเด้
อืม ลองเบิ่งให้มันออกสิงามส่ำใด
เด้สิซื้อเอา <laughs> หาเก็บมันบ่ได้เด้
โอ้ จอกอันเขากินน้ำในงานหั้นบ่นี่
แบบน้ำในงานหั้นเด้เด้
โอ้
แบบนี้
มันก็หนากว่ากันเนาะ
<laughs> โดยหั้นเด้
เพราะว่าเราก็มีประโยชน์หลายหลายเทื่อ
เพื่อ โดยเพื่อว่าอันคันสิเก็บปองดีโดก็ปัดเพื่อสิได้เพื่อสิหยังว่าเลยมีเงินอยู่บ่หลายก็เลยให้ลูกไปซื้อก็สามสิบพันพู้
อื ม เดี๋ยวอีแหวนใส่หยังแหน่ใน
แพง
ในน้ำนี่
บ่ได้มีหยังใดใส่แต่น้ำ
มีน้ำ โอ้
หรือใส่หยังแหน่สาว
มักน้ำขี้งัวอีแหวน
เอ
บ่ได้ใส่บ่
อ บ่บ่ได้ใส่โดยบ่ได้สิ้ใส่นำหลังก็ได้ดอกว่าเนาะ
โอ ถ้ามา
เพราะว่าเราเติมน้ำเลยซะ
ก็ได้คือกัน
เออบ่รู้ไปซั้นแหละ
ลองเฮ็ดเข้มเข้มเนาะ
โดย
แม่นแม่น
คันสิส่งขี้งัวไปนั่นก็สิรู้จักอยู่
แบบคล้ายคล้ายในกะซัง
โดยปานใดเนาะ
แม่นแม่นแม่น
นั่นแหละคันว่าสิใส่หลายก็ย้านผิดสูตรเพิ่นว่า คือผัวเว้าโอ๊ยมันสิจุ่มได้เพิ่นว่าเหง้ามันสิจุ่มน้ำแล้วมันก็เน่าติว่าผัวเว้า
<chuckles> เราก็สิรดรดหั้นแหละ
โดยรดน้ำแหละ
แม่นแม่น
โดย
โอ้ เฮ็ดได้จักมื้อแล้วอีแหวนนี่
อันนี้นะหาก็เฮ็ดได้สองมื้อสามมื้อหนึ่งใด
โอ้ถึ
มันหักแตกแล้ว
อืม อือ ๆ ๆ
อาจัก
ทางหลังนี่เฮ็ดหยังซะนี่ป๊าโตผู้
เด้ลูก ปลูกผักหั้นเด้
หลาย หลายอย่างพอสมควร
โดย
อันนั้นมันคืออิหยังเกาะน่ะ
ตัวใด
ตัวผู้ดอกมันใบมันมนๆนี่
ใบอันนั้นน่ะบ่แม่นบ่ผักซันอันสะระหน่ายสะอันผักคะน้าคะเนนั่นน่ะ
แม่นบ่ล่ะ
โดย
โอ้โอ้ๆๆ
<laughs> ผักคะน้าตัวนั้นน่ะ อันเบิ่งแต่เว็นนะในผักกาดบ่ว่ามาบ้านขึ้นมาบ่แม่นผักกาดว่ะ
อืม
โอ้ยว่าผักหยังเนาะพู้นแหละว่าถ้าเป็นหมากเป็นใบพู้นแหละ
อ
ปัญหาแต่ว่านี่เบี้ยน้อยๆนี่ผักเบี้ยน้อยๆนี่
ืม มันมันถี่พอได้ไอ้แหวนนี่
โดย
จักต้นนี่
ว่าสิขยายออกอีกอยู่
แม่นต้องขยาย เพราะว่าให้มันเป็นเครือขึ้นเดะ
อันนี้น่ะจักนายผักอิหยังนี่นายน้อยๆคือกันแต่ว่าเป็นผักหั้นจักผักอิหยัง
อืม บ่รู้มันเป็นผักหอมผักชีบ่
นี่ คันว่าในผักขะแยะก็บ่แม่น
บ่แม่น
อื้อ
อืม มันเป็นหยังซั้น
จัก
อืม
ล่าไว้ว่าเออมันคือแตกขึ้นคักแต่หากแตกคู่ทงแม่นเบิดพู้นน่ะตัวนั้นน่ะ
อืม ขึ้นอยู่บ่ผักตำเดาะตำลึง
ขึ้นอยู่ได้เด้ฮะ
อันนี้บ้านผักกาดลงนำบ่
โดย
อื
<laughs> หว่านผักกาดลงนะคันบ่อ้อมจั่งซี้ก็ไก่
ม โอ้
โอ้ยคำดินแคบเนาะบ่จักหม้องปลูก เลยเฮ็ดไปตามจั่งซี้
ตำลึงนี่อยากให้ใส่ถุงดำพลาสติกตัวนั้นตัวน้อยหั้น
เออ
แนวละอัน แนวละอัน แนวละอันนะ
มันหากเบิดหาถุงอันนั้นน่ะ
เบิดแล้วบ่
โดยคำ
โอ้ เดี๋ยวบ่เป็นหยังถ้ามันเกิดแล้วเราก็
หัก
ยะย้ายออกมาใส่ใหม่ก็ได้
หักขึ้นหน่อแล้วทางนั้นหั้นเดะขึ้นหน่อไปแล้วน่ะ
อืม ตัวนี้แบ่งมาใส่กระสอบมาเด้ออีแบนเด้อ
โดย
ถุงนี่เก็บไว้แบบ อ่า เฮ็ดอ่างเฮ็ดหยังก็ได้ เพราะว่ามันสามารถเก็บน้ำได้เดะ
อา โดย คือบ่อันหญ้ากระเทินแล้วปลูกเลยจะเป็นหยัง
หือ
โดย
ยาบ่
โดย ก้น
เพิ่นว่าเสียหลายถุงเพิ่นว่า
หญ้าเท่านี้ซื่อๆ
อืม ขาดแล้วบ่ จักถุงก็เอาออกมา
สี่ถุงห้าถุงนี่แหละ
เพราะว่ายังหลายอยู่บ่
โดย
อืม
ยังหลายอยู่
อะ ก็เทินได้ปลูกแล้วก็เนาะมันก็
อืม กระเทินได้ปลูก
มีแต่แบ่งตัวนั้นได้ออก เพราะว่ามันถี่แรง
โดย โดย
ต้นตำลึง
โดย
อ๋อ ไปอีหล่ะ มีแต่เพิ่มอันขี้ดินเพิ่มเด้ออีแบนเด้อ
อืม โดย
ในกระชังนี่ต้องเอาขี้ดินใส่เดะ
โดย
มันต้องมีขี้ดินอยู่แล้ว
แม่นความอยู่ <laughs> อันนี้เพราะว่ามันจะขึ้นโคนแล้วนี่กล้วยนี่คือขึ้นโคนไวใด
บ่
อื้อ ขึ้นปลูกปีเดียวหนึ่ง
เราต้อง อั่น ฝังลึกบ่
ก็บ่ได้พังเลิกแหล้วเนาะ พังพอดีวิดเหง้ามันนี่แหละนี่ พังวิดลูกวิดตามันนี่แหละนี่ คือไปซี้แหล้วเราขุด้มาน่ะ
โอ มันขึ้นเองมันเนาะ
โดย แล้วมันก็ขึ้นเองมันมันแตกเองมัน
อื ม
คือไปซี้เด้ในตาเพิ่นขึ้นมานี่เด้นี่
โดยโดย
ตามันนี่เด้ นี่
อืม
มื้อไปแล้วสิขุดไปส่งอยู่ว่า โอ๊ยเนาะว่า อยากตอบแทนน้ำใจของเพิ่นนี่แหละ
<chuckles> โดยโดยอะไปใช้ลูกสาวเอิ้นหยังเฮ็ดกินอยู่ลุ่มบ่
โดยเฮ็ดกินอยู่ลุ่ม
เออเออๆๆอ่ะพี่น้องให้ทางเอื้อยแหวนเพิ่นแกะกล่องเบิ่งเนาะแต่บ่ฮู้ว่าทางสาวนวลกะข้างในมันคือหยังลุ้นกันลุ้นกันข้างในมันคืออิหยังน้อ
มีหยังข้างในนี่มีหยัง
<laughs>
ฮะ
มีถุงพลาสติกอีก
คืออ่อนๆเนาะ โอ้ยขายออกมาถึกระเบิดระวังโลด <laughs> ถึกระเบิด
<laughs>
โอ้ยผักจอก
อิหยังน้อฮะ
ผักจอกบ่นี่นะ
บ่
หรืออิหยัง
โอ้โฮ
ฮะ
อืมมันสิใช้งานได้อยู่บ่นี่เนาะผักอิหยังเกาะ
จักผักจอกบ่หรือผักอิหยัง
โอ้โฮ
โอ้ย มาให้ปล่อยอยู่ไสเด้อันนี้ฮะ
มีแต่ลงกระชังโลดเดะลงลงปนกันในหั้นน่ะโอ้ยเละเบิดแล้วนี่
อืม
เสียเบิดแล้วอันนี้
บ่เห็นหรอกบ่เห็น
เปื่อยเบิดแล้ว
ได้เก็บถิ้มแล้วบัดนี้เนาะ หรือว่าใบมันหล่นเนาะแม่นเลยเนาะ
อืม แม่น
โอ้
จักผักอิหยังอาจสิมีส่วนแนวให้ผสมให้สัตว์สาระสิ่ง
หรือจักว่าเพิ่นมาให้ปล่อยให้กบบ่หรือแนวใดอันนี้
ปล่อยลงกระชังเลยเอาลงกระชังเลยเด้ออีเวนเด้อ
โดยอ้าวน่ะ
ตัวนี้อาจสิได้อยู่เนาะ
โดย มันสิเป็นรากเด้ มันสิมีรากจับเนาะ
อืม แม่น
เด้
นมผัก
อ้าวลูกอ้าว
<laughs> กล่องที่สองคือหยังเด้นี่เนาะ
สูตรรุ่นแน่
อ่ะลุ้นกันต่อไปเพื่อพี่น้องเอ้ยข้างในมันคือหยังเนาะอิหยังเนาะบาดนี้
เฮ้ย
โอ้สาหร่าย
ตัวนี้จังว่าสลายเนาะ คือเขาเอิ้นเนาะ
แม่น
เอาไปไหนลูกไป
อืมสาหร่ายมันสิได้อยู่บ่อีเวนเนาะ
จักเด้คืออั่นเป็นจั่งซี้เนาะ คือเปื่อยนำเนาะ
เปื่อยแรงบ่
เปื่อยเน่านำ หรือว่าหมากมันบ่อันนี้น่ะหญ้าอันนั้นอีกแล้ว
เอาลองลองเอ่อลงน้ำเบิ่งเด้ออีเวนเด้อ
โดย ปล่อยคนละอันแล้วนี่เนาะ
แม่น
คนละซังแล้วนี่ โอ
แม่น้
ย
เบิ่งอันถ้าว่ามันขึ้นแล้วก็ได้ถ้าว่ามันเสียก็คือบ่ได้เอาลองลองถิ้มลงหมดหั้นแหละเนาะ
โดย
ลองใส่น้ำเบิ่ง
อันตัวนี้น่ะสิให้หยังกินอันนี้ค่ะ
ปูปลานาน้ำนี่ล่ะ
โอ้ มีแต่แนว
แต่นี่
บ่รู้เนาะ
แต่แนวบูดแนวเน่ามันก็เสียเนาะ
<laughs> โดย
เราเอามาเพื่อฮอดเรา
เผื่อฮอด สิคืนอยู่บ่เนาะ
เสียค่ากล่องแสนปลายคุ้มค่าอยู่บ่อีเวน
โอ้ ความแพงเด้เนาะ
เออ
มาฮอดเจ้ามีแต่แนวเน่าแนวเสีย
เพิ่นก็ซื้อต่างหากได้เครื่องนี่เอื้อยแหวนเอ้ย
แม่นแหละ
แต่มาเสียค่าเรารับกล้องอีกตกอยู่แสนปลาย
โดย โดย
ตกอยู่สองร้อยกว่าพู้นพี่น้องเอ้ย
อื ม
อาเนาะ ลองลงอ่ากระชังเบิ่งเด้ออีแหวนเด้อ
โดย
อันนี้คือเอาลงเลยเด้อตัวนี้เด้อผักอ่าตบใหญ่เนาะพ่อพี่น้องเนาะ
โดย โดย
ผักตบหวานเพิ่นว่าประมาณนี้แหละพ่อพี่น้องเอ้ย
ผักตบตัวนั้นนั้นสิเลี้ยงกับกบเนาะ
โดยโดย
หรือว่า
นี่ก็คือกบพ่อพี่น้องก็คือว่าให้ทางเอื้อยเพิ่นเลี้ยงเบิ่งเนาะ
อืม
แต่บ่รู้ว่ามีตัวผู้ตัวแม่เนาะ
จัก <laughs>
โลละแสนห้าพ่อพี่น้องเอ้ย
ป๊า ด แต่แพงอีหลี
อา กบคุบอันอิหยังแหละ ขุมขุดบ่อิหยังแหละเพิ่นว่าแม่ค้าเพิ่นว่า ขุดเอาเพิ่นว่า
เออ บ่
แม่นแม่น
กบขุด
แม่น
อ๋อ
เป็นจั่งใดเอื้อย <laughs> เอ้ย
เอามาให้ก็เนาะมีแต่แนว <laughs>
มันบูดมันเสียเนาะ
โดย จักสิอั่น จักสิคืนหรือสิบ่คืนให้เพิ่นแหละ
อ่าลองใส่กระชังเบิ่งเอื้อย
โดย
ถ้ามันคืนก็เลี้ยงต่อเนาะ ถ้าบ่คืนก็คือมันสิเบิดในหั้นนี้แหละ
โดย โดย อันนี้นั่นอยากถามว่า อั่น ใส่ฝุ่นคือกันบ่หรือว่าบ่ใส่
มันก็ใช้คือกันเบิดหั้นแหละเอื้อย
ใส่แต่น้ำ
แต่ว่าเราบ่ใส่เข้มปานนั้น
มันสิเค็มเนาะ มันสิเค็มแรงเดะเพราะว่าขี้งัว
แม่นแม่นก็สิเอาแบบน้อยน้อยหนึ่งแล้วก็ใส่อ่าขี้ดินแหน่
โดย
มันต้องมีขี้ดินอยู่แล้วเนาะ
โดย โดย
แบบอยู่ในหนองในหยังเรานี่แหละ
โดย
อ่า มันต้องมีขี้ดินปนเจือกันไปหั้นแหละ
มันจั่งสิจับเนาะ แบบนั้นแหละแม่น
แม่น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 ขอขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่เพิ่นเด้อเอื้อยเด้อ
โดย โดย ขอบใจหลายๆเด้อ สิฝากมาให้ก็แนวเลี้ยงแนวหยังก็ <laughs> ให้อยู่ดีมีแรง ความเจ็บก็บ่ให้ได้ ความไข้ก็บ่ให้มี แต่นี้ต่อไปให้สุขภาพเข้มแข็งเด้อ บ่ให้เป็นหั้นบ่ให้เป็นนี่เด้ <laughs> ความเจ็บก็บ่ให้ได้ ความไข้ก็บ่มี นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนเด้อ ให้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรแต่ลูกหลานเด้อ สาธุ <laughs> สาวนวลก็ให้อยู่ดีมีแรงคือกัน
โด ย อ่ะ โอเค
สาวนวลที่เพิ่นพามาส่งก็บ่ให้มีหยังเป็นไปและให้ประกุ้มชุ่มเย็นนั่นแหละ
โดย โดยโดย
<laughs> อยู่ดีมีแรงได้
โดย
อั่น สาวนวลก็ให้เพิ่น
โดย
ร่ำร่ำรวยร่ำรวยคือกัน
โดย สาธุเนาะ
สาธุ
อา
โดย อวยพรก็บ่เป็นปานใดแหละ
พี่น้อง <laughs> โดย อ่ะบ่เป็นหยัง
ดีใจได้ส่ำนี้ก็
โดย โดย โดย
เพิ่นมาให้ อั่น ความคิดเห็นให้ก็ดีใจแล้วส่ำนี้ กิมีแต่ แต่เก่าก็คิดบ่ออกคิดบ่เข้าคือกัน บ่มีหวังปลูกหวังหยังก็บ่มี <laughs> บ่จักแนวคือกัน
โดยโดย คือว่าผักบัวผักบุ้งตัวใดมันบ่งามเนาะ ทางเอื้อยมักขี้งัวแล้วก็ไปรดมันก็งามเด้อ
โดย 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 โดย
จะลองเบิ่งเพื่อเราสิได้มาลวกหรือว่ามาผัดมาหยังให้ลูกกินได้หั้นนะ
โดย โดย ยังว่า อั่น คันได้เงินก็สิซื้อบัวมารดเอา
โอ
คันพอว่าใช้ได้มันผัดต้นมันสิหักเด้
้ ใส่บัวบ่
โดย บัวรดผักนั่นเด้
อื
บัวหิ้วเอา
ม ถ้าว่าเรามีกระตุกหรือว่าเจาะรูน้อยน้อยเอาก็ได้อยู่เดะอีแหวน
โดย นั่นแหละ อันตัวเก่าก็เฮ็ดเอาไปซั้นแหละ อั่น ผัด มันผัดคือน้ำเป็นปุ่มหั้นน่ะ
โอ้
จักเจาะถี่จักเจาะห่างนะ
มันมันมันบ่ มันบ่เสมอเนาะ
โดยมันบ่เสมอคือหัวบัวนั่นนะ
โดยโดยโดย
คือใบบัวดอกบัวนั่นนะ
อ่ะมือใหม่พาใหม่ก็จั่งว่ากันอีกทีเนาะอีแหวนเนาะ
โดย โดยโดย โดย
ถ้าว่ามีรถมีรางเมื่อเอาแล้วค้นคว้าได้แล้วก็
โดย โดย
อย่าลืมโทรบอกเด้อเด้อ
โดย โดย
โดยโดย
ได้เช่าและรถก็ได้เช่าหมู่และพังเบิ่งนี่แหละวันเสาร์
อืมสิประมาณช่ำ ส่ำใด
ประมาณสองแสนแสนปลายนี่แหละก็ขอหมู่หั้นนะ
โอ้ โอ้
<laughs> เรื่องน้ำมูกน้ำมันก็ส่ำนี้แหละก็อย่ามันดอก
อืม
<laughs> คะแนนได้เงินโดย
โดยโดย จักแสนหนึ่งบ่เอื้อยได้บ่
โดย ได้อยู่ดอกแสนหนึ่งก็
อืม โดย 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 เอ้า เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะ
โดย โดย
โดย อ่ะ จั่งใดก็ทาง อ่า ข้อยก็สิได้กลับป่าเด้อเด้อ
โดย
โดย อ่ะ สบายด
สบายดีี
โดยพ่อแม่พี่น้องก็สิประมาณนี้ล่ะเนาะ ทางสาวนวลก็เอาสิ่งเอาของมามอบให้กับครอบครัวอีแหวนที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยฮะ ก่อนอื่นก็ทางสาวนวลก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ที่เพิ่นเมตตาและก็แบบอ่าต่อเติมหรือว่าแนะนำสิ่งดีๆเข้ามาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ขอให้เพิ่นอ่าอยู่ดีมีแรงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ความเจ็บก็อย่าให้ได้ ความไข้ก็อย่าให้มีเนาะ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้เพิ่นได้สมความปรารถนา แล้วก็ในหน้าที่การงานของเพิ่นก็ขอให้เพิ่นเจริญเจริญพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปีใหม่มาฮอดแล้วก็ขอแต่มีสิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวเด้อว่า อ่า ทางเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยจงมีแต่ความสุขความเจริญต่อไปอีกเนาะพ่อแม่พี่น้อง ขอให้ทางเพิ่นเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลาน อ่า ต่อต่อไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยเนาะ โดยฮะ จั่งใดก็สำหรับคลิปนี้เนาะ ทางสาวนวลก็สิได้อำลาพาจากทุกๆคนไปก่อน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางสาวนวลเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพื่อมีกำลังใจสู้ต่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยเนาะ ก็ได้หูได้ตาก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ คือว่าทางสาวนวลก็บ่มีไมค์กันสั่น ถ้าบ่ได้ยินเสียงก็ขอโทษขออภัยเช่นกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยังบ่มีไมค์เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สาวนวลก็ยังบ่ครบจักเทื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็บ่พอสิได้ซื้อได้แลกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยฮะ จั่งใดก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยเนาะ อ่ะ จั่งใดสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง ไปพบไปพ้อสาวนวลคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสบายดี